เมื่อปีศาจร้ายที่เคยลุกลานโลกได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง แต่ว่าเหล่ามังกรในอดีตที่เคยช่วยมนุษย์ปราบปีศาจไม่ได้ฟื้นกลับขึ้นมาด้วย รายาจึงได้ออกตามหามังกรตัวสุดท้าย ที่มีข่าวลือว่าอาจจะยังมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่ง GT Movie ภูมิใจเสนอ รายากับมังกรตัวสุดท้ายกาลครั้งหนึ่งเมื่อประมาณ 500 ปีก่อน มนุษย์กับมังกรก็ได้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขทุกดินแดนบนโลกรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ภายใต้ชื่อคู่มันตรา แต่แล้ววันหนึ่งความสุขมันก็ได้หายไป ปีศาจที่มีนามว่าดูนมันก็ได้ถือกำเนิดขึ้น สิ่งมีชีวิตใดก็ตามที่ไปแตะต้องตัวมันก็จะถูกสูบวิญญาณจนกลายเป็นหิน ดูเหมือนว่าพวกมนุษย์จะไม่มีทางเอาชนะพวกปีศาจดูนได้เลยเหล่ามังกรจึงได้เข้าต่อสู้เพื่อปกป้องมนุษย์อย่างสุดกำลัง แต่สุดท้ายพวกมังกรก็ไม่สามารถต้านทานพลังของดูนได้ และในระหว่างนั้นเองก็มีพญามังกรตัวหนึ่งนามว่าซีซูได้พลีชีพโดยการผนึกพลังทั้งหมดของตัวเองไว้ในมณี และใช้พลังของมณีทั้งหมดทำลายพวกดูนได้สำเร็จ พวกมนุษย์ที่ถูกสาปให้เป็นหิน ก็ได้กลับคืนสู่สภาพเดิม ยกเว้นก็แต่พวกมังกรและมรดกเพียงสิ่งเดียวของมังกรที่เหลืออยู่ มันก็คืออัญมณีของซีซู แต่ทว่าพวกมนุษย์ก็ได้ต่อสู้กัน เพื่อที่จะได้เป็นผู้ครอบครองอัญมณี จนในที่สุดดินแดนครูมันตาก็ได้แตกออกเป็น 5 ส่วน และแต่ละส่วนก็ถูกปกครองด้วยเผ่าแต่ละเผ่า และ 500 ปีต่อมา หนูน้อยรายาก็ได้ถือกำเนิด เธอเป็นลูกสาวของเบนจา หัวหน้าของเผ่าหัวใจ รายาจึงต้องสานต่อในการเป็นผู้เฝ้ามณีต่อจากคุณพ่อ รายาเธอจะต้องฝึกศิลปะการต่อสู้เอาไว้ หลังจากที่รายาผ่านการทดสอบแล้ว หัวหน้าเบนจาก็ได้แต่งตั้งให้รายาเป็นผู้พิทักษ์มณีมังกร และตอนนี้ทุกเผ่าก็ได้อยู่ในสภาวะพักรบกันชั่วคราว ถ้าหากว่าเบนจาไม่ทำอะไรสักอย่าง สักวันหนึ่ง มันก็อาจจะเกิดสงครามขึ้นอีกครั้ง หัวหน้าเบนจาเลยได้ส่งคำเชิญให้ทุกเผ่ามาร่วมงานเลี้ยงกันที่เผ่าหัวใจ แต่ทว่าพอทุกเผ่ามาถึงแล้ว แทนที่มันจะมีแต่ความรื่นเริงทุกอย่างกลับตึงเครียด หัวหน้าเบนจาพยายามกล่าวต้อนรับ และบอกว่าอยากให้ทุกเผ่านั้นจับมือกัน แล้วรวมกันเป็นคูมันตราอีกครั้ง แต่ทว่าเผ่าอื่นก็ยังไม่สนใจที่จะปลองดองเพราะพวกเขายังคงอิจฉาเผ่าหัวใจที่พวกเขามีมณีมังกรอยู่ รายาจึงได้พูดตัดบทขึ้นมา และถามทุกคนว่ามีใครหิวหรือเปล่า เจ้าหญิงนามาริสาวน้อยแห่งเผ่าเขี้ยว เธอก็ได้เดินมาแนะนำตัวกับรายา ทั้งสองก็ได้พูดคุยกันและรู้สึกถือคอ เพราะว่าทั้งสองนั้นเป็นติ่งมังกรซีซูเหมือนกัน รายาก็ได้พานามาริไปทานข้าว ก่อนที่เผ่าอื่นๆจะได้เปิดใจและเข้าร่วมงานเลี้ยง ส่วนนามาริก็ได้เล่าเรื่องของซีซูให้รายาฟัง เธอได้ขโมยตำราของเผ่าเขี้ยวมา และบอกว่าซีซูยังมีชีวิตอยู่ ตามตำราได้เขียนว่าหลังจากที่มังกรซีซูปราบพวกดูนเสร็จท่านก็ได้ตกลงไปในน้ำและถูกสายน้ำพัดไป ตอนนี้ท่านมังกรซีซูยังคงหลับไหลอยู่ก้นแม่น้ำและอาจจะอยู่ที่ไหนสักแห่ง แล้วนามาริก็ได้มอบสร้อยซีซูให้รายาเป็นของขวัญ และเพื่อเป็นการตอบแทน รายาก็ได้พานามาริไปยังที่เก็บมณีมังกร และทันทีที่มาถึงนามาริเธอก็ได้เผยธาตุแท้ออกมา ทั้งสองก็ได้ต่อสู้กัน แต่ว่านามาริเธอสู้ไม่ได้ เธอจึงได้ยิงพลุไฟเพื่อบอกตำแหน่งของที่เก็บมณีมังกร มันก็ได้ทำให้ทุกคนที่อยู่ในงานเลี้ยงเหลียวเห็น และทหารของเผ่าเขี้ยวก็ได้มาล้อมรายาเอาไว้ หัวหน้าเบนจาก็ได้มาถึงพอดี และเผ่าอื่นๆก็ได้เข้ามาด้วย และพอทุกเผ่าเห็นมณีพวกเขาก็อยากได้มันมาครอบครอง หัวหน้าเบนจาก็ได้ลดดาบลง พร้อมกับพูดปลุกใจให้ทุกเผ่านั้นหันมาปรองดองกัน แต่ว่ามันก็ไม่เป็นผล เพราะว่ามีลูกดอกปริศนาถูกยิงมาปักที่ขาโต้ยของหัวหน้าเผ่าเบนจา และเมื่อเบนจาล้มลง ทุกเผ่าก็ตรงเข้าไปแย่งมณี ส่งผลให้มณีตกลงพื้นแตกดังเปาะ และทันทีที่มณีมังกรนั้นแตกออก พื้นดินบริเวณนั้นก็เริ่มสั่นไหว พวกปีศาจดุนก็ได้โผล่ขึ้นมาอีกครั้ง และทันทีที่ขึ้นมามันก็เริ่มเปลี่ยนคนให้กลายเป็นหิน หัวหน้าเบนจาก็ได้หยิบเศษมณีที่ยังพอมีพลังอยู่พร้อมกับเดใส่พวกมัน ทุกคนที่เห็นว่าดูนั้นกลัวมณี ทุกเผ่าก็ได้มาแย่งมณีไปคนละชิ้น พร้อมกับวิ่งหนีออกไปจากวิหาร รายาก็ได้พยายามพยุงพ่อของเธอหนีทำให้เบนจาสังเกตว่านอกจากมณีแล้ว พวกปีศาจดุนก็ยังกลัวน้ำอีกด้วย พ่อก็ได้บอกให้รายาพาทุกคนไปที่แม่น้ำด่วน รายาก็พยายามพาพ่อออกไป แต่ว่าพ่อที่ขาเจ็บเขาก็ไม่อยากเป็นตัวถ่วงให้รายา พ่อก็ได้บอกให้ลูกสาวหนีไปก่อน พร้อมกับมอบเศษมณีให้ แต่ว่ารายาเธอก็ไม่ยอมทิ้งพ่อไปไหนทำให้พ่อไม่มีทางเลือกและซุกเธอจนตกน้ำไป งานนี้รายารอด แต่ว่าพ่อของเธอนั้นกลายเป็นหินไปต่อหน้าต่อตา แล้วภาพก็ตัดมาที่ 6 ปีต่อมา หลังจากที่ปีศาจดูนได้กลับมาทำลายโลกมนุษย์อีกครั้ง แผ่นดินก็มีแต่ความแห้งแล้ง ผู้คนส่วนใหญ่ก็ถูกทำให้กลายเป็นหิน รายาเธอก็พยายามตามหามังกรซีซูไปทุกแห่ง จนมาถึงแม่น้ำสายสุดท้าย เธอก็ได้เริ่มทำพิธีเพื่อเรียกดวงจิตของมังกรออกมา และทันใดนั้นปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้น สายน้ำที่อยู่บริเวณนั้น มันก็ได้ไหลย้อนกลับและลอยขึ้นมารวมกัน และกลายร่างเป็นพญามังกรซีซู รายาเธอก็ได้คำนับพญามังกร มังกรซีซูที่เพิ่งฟื้นขึ้นมา เธอก็ไม่รู้นะครับว่าเวลาบนโลกมันผ่านไป 500 ปีแล้ว เธอก็ได้พยายามเรียกหาพี่น้องมังกร รายาเธอก็ได้อธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้ซีซูฟัง มันก็ได้ทำให้ซีซูถึงกับสติแตกที่เธอรู้ว่าตอนนี้มณีมังกรมันได้แตกสลายไปแล้ว รายาเธอก็บอกให้ซีซูนั้นสร้างมันขึ้นมาใหม่ แต่ว่าเธอนั้นไม่สามารถสร้างได้ เพราะว่าเธอนั้นไม่ใช่พญามังกรตัวจริง และเธอก็ไม่ได้สร้างลูกแก้วนั้นขึ้นมา เธอเป็นแค่ผู้ส่งสารเท่านั้น ซีซูเธอก็ได้หยิบเศษมณีขึ้นมาทำให้ร่างของเธอนั้นเปล่งแสง และนี่มันก็คือพลังของน้องสาวเธอ มังกรแต่ละตนมีพลังไม่เหมือนกัน ส่วนพลังของมังกรซีซูนั้น เธอยืนหนึ่งเรื่องว่ายน้ำและมันก็ทำให้รายาคิดแผนออก โดยที่พวกเธอนั้นจะรวบรวมเศษมณีมังกรที่เหลือ แล้วประกอบมันขึ้นมาใหม่ บางทีพวกเธออาจจะช่วยโลกได้ มังกรซีซูเธอก็เห็นด้วยกับแผนนี้ ในขณะเดียวกันนามาริที่ตามหารายาเพื่อจะทวงคืนเอาบันทึกกลับมา เนื่องจากรายานั้นเธอขโมยไป เธอก็ได้ตามมาถึงแม่น้ำสายสุดท้าย แต่ว่ารายานั้นก็นำหน้าเธอไปหนึ่งก้าวเพราะว่าตอนนี้รายาเธอก็ได้มาถึงเผ่าหางแล้ว ซึ่งทางเข้าของเผ่าหางนั้น มันก็เต็มไปด้วยกับดัก แต่ว่ารายาและซีซูก็สามารถผ่านมันมาได้อย่างง่ายดาย พวกเธอเดินเข้ามาจนมาถึงที่เก็บมณี มันก็มีโครงกระดูกของเจ้าเมืองถือมันไว้อยู่ แล้วรายาก็ได้เศษมณีมา คราวนี้เมื่อซีซูแตะมัน เธอก็ได้กลายร่างเป็นมนุษย์ ก่อนที่นามาริเธอจะมาถึง เธอก็ได้สั่งให้ทหารมาจับพวกรายาเอาไว้ รายาก็ได้ใช้ประโยชน์จากกับดักที่มี เล่นงานพวกนามาริพร้อมกับหนีออกมา เธอรีบตรงไปหาน้องตุ๊กตุ๊กและบอกให้ตุ๊กตุ๊กรีบหนี เธอได้บอกให้ตุ๊กตุ๊กกระโดดลงไปในน้ำ เนื่องจากสัตว์เลี้ยงของเผ่าเขี้ยวพวกมันไม่ค่อยชอบน้ำสักเท่าไหร่ แต่ว่าพวกมันก็ได้วิ่งอ้อมไปอีกทาง รายารีบไปขึ้นเรือที่อยู่ใกล้ที่สุด และทันทีที่ขึ้นมา บุญเด็กน้อยประจำเรือ เขาก็ได้มาต้อนรับทั้งสอง เขาทำหน้าที่ทุกอย่างที่อยู่บนเรือลำนี้ ทั้งเป็นเด็กเสิร์ฟ ทั้งเป็นเชฟและเป็นกัปตัน รายาเธอก็ได้จ้างบุญให้พาพวกเธอนั้นไปที่เผ่ากงเล็บ ตอนแรกบุญเขาก็ไม่ยอมทำแต่ว่าพอเห็นเงินเขาก็รีบตกลงทันที แล้วบุญเขาก็เริ่มออกเรือ แต่ว่าเขาก็ออกได้ช้ามากๆ นามาริที่ตามมาเธอก็ใกล้ถึงแล้ว ซีซูเธอก็ได้กระโดดลงไปในน้ำพร้อมทั้งกลายร่างเป็นมังกร และพาเรือแล่นออกไปด้วยความเร็ว หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงเผ่ากงเล็บ รายาเธอจะเข้าไปเอามณีมังกรคนเดียว และในระหว่างทาง รายาเธอก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ด้วยความน่ารักของเด็ก รายาเธอจึงอดใจไม่ไหว และเข้าไปอุ้มเธอขึ้นมา และมันก็มีลิงจ๋อ3ตัว พวกมันก็ได้มาล่อตุ๊กๆเอาไว้ด้วยผลไม้ และทันทีที่เจ้าตุ๊กๆมันหลงกล พวกลิงจ๋อ3ตัวก็ได้ขึ้นไปขโมยมณีมังกร แท้จริงแล้วเด็กพวกนี้คือแก๊งวิ่งราว รายาเธอก็รีบวิ่งตามไป และในขณะเดียวกันซีซูที่มีรางสังหรณ์ไม่ดี เธอจึงอยากจะซื้อของฝากไปให้ท่านเจ้าเมือง แต่ว่าเธอก็ไม่มีเงิน บุญจึงแนะนำให้เธอใช้เครดิต เพราะว่าเธอนั้นเป็นผู้ใหญ่ ซีซูที่ไม่ค่อยเข้าใจ แต่ว่าเธอก็ชอบในความคิดนี้ เธอก็ได้ไปหยิบเอาสินค้าออกมา พร้อมกับบอกว่าเครดิตจนทำให้พ่อค้าแม่ค้าทั้งตลาดจะเอาเรื่องกับเธอ เพราะว่าเธอนั้นไม่มีเครดิตที่นี่ ซีซูเธอจึงพูดอ้างไปเรื่อย จนเผลอพูดเรื่องของรายาและมณีมังกร แต่แล้วก็โชคดีที่มีหญิงชราคนหนึ่งเข้ามาช่วยเธอไว้ ส่วนทางรายาเธอก็ได้วิ่งตามเด็กพวกนั้นมา จนสามารถจับตัวพวกเด็กเอาไว้ได้ รายาจึงได้มณีคืน แล้วเธอก็ถามว่าแล้วพ่อแม่ของพวกเธอนั้นอยู่ที่ไหน ลิงน้อยจึงทำท่าทางของคนที่กลายเป็นหิน รายาจึงได้เข้าใจ และรู้สึกสงสารเด็กพวกนี้ เธอจึงได้เกิดไอเดียจ้างให้พวกเขาทำงาน โดยให้พวกเขาช่วยเบนความสนใจของทหารเฝ้ายามให้ รายาก็ได้ใช้โอกาสนี้แอบลอบเข้าไปที่บ้านของเจ้าเมือง แต่ว่าเมื่อเธอไปถึง รายาก็พบว่าเจ้าเมืองนั้นกลายเป็นหินไปแล้ว และมณีก็ได้ตกไปอยู่กับเจ้าเมืองอีกคน ทางด้านของซีซู เธอก็ได้ถูกหลอกให้ออกไปนอกเมืองที่มีพวกปีศาจอยู่ พวกปีศาจนั้นก็เกือบจะฆ่าเธอ แต่แล้วหญิงชราก็ได้ถือมณีออกมา พร้อมกับถามซีซูว่าเธอนั้นจะไปตามหาเศษมณีได้ที่ไหน และทันใดนั่นเอง รายาก็ได้มาชิงมณีไป พร้อมกับช่วยซีซูเอาไว้ หลังจากที่เธอถือมณี เธอก็สามารถสร้างหมอกหนาได้ แล้วรายาก็รีบขี่ตุกๆกลับมาที่เรือ และเมื่อมาถึงพวกแก๊งเด็กก็พากันกินโจ๊กอยู่ทำให้พวกเขาต้องออกเดินทางไปพร้อมกัน ตัดมาที่เมืองของเผ่าสันหลัง ทางด้านของนามาริ เธอก็ได้มารายงานแม่ของเธอ เรื่องของรายาที่เธอกำลังตะเวนรวบรวมมณี นามาริเธอก็ได้ขอกำลังเสริมเพื่อไปตามจับรายา แม่ของเธอก็อนุญาตทันที ตอนนี้พวกของรายาก็ได้เดินทางมาถึงเผ่าสันหลัง ซีซูก็รีบหยิบหม้อโจ๊กและวิ่งไปในเมือง เพราะเธอยังมีความหวังว่าการเจรจาด้วยดี มันก็น่าจะช่วยได้ รายาก็รีบตามซีซูไป ซีซูเธอก็ได้ตรงมาเคาะประตูทำให้ทั้งสองโดนกับดักที่อยู่ตรงประตูจับตัวเอาไว้ แล้วพวกเขาก็ถูกจับตัวเอาไว้ด้านใน จนชายถือขวานเดินเข้ามา พร้อมกับทำการขู่พวกเขา จนบุญและแก๊งเด็กได้พุ่งตัวเข้ามาช่วย และจับมือขวานมัดเอาไว้ เมื่อรายาเดินออกมาดูข้างนอก เธอก็ได้เห็นว่าชาวเผ่าสันหลังคนอื่น ถูกสาปให้กลายเป็นหินแล้ว ตอนนี้เหลือแค่มือขวานคนเดียว และตอนนี้นามาริก็พาทหารมาถึงหน้าเมืองแล้ว รายาเธอจึงได้ตัดสินใจถามชื่อชายคนนั้น มือขวานก็บอกว่าเขาชื่อทอง รายาจึงได้ขอร้องให้ทอง ผู้ที่ชำนาญพื้นที่ช่วยพาเพื่อนๆของเธอหนี ทองก็ตกลงนะครับ ส่วนรายาเธอก็ตรงมาหานามาริเพียงคนเดียว พวกเขาทั้งสองก็ได้เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือด จนรายาเธอพลาดท่าให้กับนามาริ ซีซูเธอก็ได้หันกลับมา และเห็นว่ารายากำลังแย่ จึงได้กลายเป็นมังกรและเข้ามาช่วยเธอ ทุกคนที่เห็นมังกรต่างก็อึ้งกันหมด นามาริเธอก็ได้แต่ยืนแข็งทื่อ พวกรายาก็ใช้จังหวะนี้รีบหนีออกไป พวกเขาทั้งหมดก็ได้พากันมาขึ้นเรือ แต่ว่าพวกเขาก็งอนให้กับรายานะครับ เพราะเธอนั้นไม่ยอมบอกตั้งแต่แรกว่าซีซูนั้นคือมังกร พวกเขาทั้งหมดก็ได้ขอร้อง เพื่อติดตามมังกรซีซูและไปปราบปีศาจดูน ส่วนทองก็ได้มอบเศษมณีให้กับซีซู และเมื่อเธอแตะมณี เธอจึงสามารถเรียกฝน และสามารถควบคุมน้ำได้ เธอก็ได้กระโดดเล่นน้ำฝนอย่างสนุกสนาน หลังจากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ได้มาวางแผน เพื่อไปชิงมณีก้อนสุดท้าย หลังจากที่วางแผนเสร็จซีซูเธอก็ได้พารายากลับมาที่เผ่าหัวใจ เพื่อมาดูครอบครัวของเธอพร้อมกับเล่าให้รายาฟังว่าเมื่อ 500 ปีก่อนครอบครัวมังกรของเธอเป็นมังกรกลุ่มสุดท้ายที่เหลือรอดมังกรแต่ละตนพากันถ่ายทอดพลังของตัวเองเพื่อสร้างมณีมังกรขึ้นมาหลังจากที่สร้างเสร็จมังกรทุกตัวก็พากันเลือกซีซูให้เธอเป็นคนส่งต่อภารกิจนี้มังกรทุกตัวเชื่อมั่นในตัวซีซูก่อนที่พวกเขาจะกลายเป็นหินมันทำให้ซีซูนั้นมีพลังมหาศาลและสามารถจัดการพวกปีศาจดูนลงได้และมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้กับนามาริตัวของซีซูนั้นอยากให้รายาเข้าไปคุยกับนามาริตรงๆเพื่อให้นามารินั้นร่วมด้วยช่วยกันเพื่อกำจัดเจ้าปีศาจดูนแต่ว่ารายาเธอยังไม่มั่นใจว่าจะไว้ใจนามาริได้ยังไงซีซูก็พยายามพูดเพื่อให้รายานั้นเปลี่ยนใจจนเธอทำสำเร็จรายาได้เปลี่ยนมาใช้แผนของซีซูส่วนทางด้านของนามารินั้นหลังจากที่เธอเห็นมังกรซีซูเธอก็เริ่มเปลี่ยนใจและอยากจะแก้ไขในสิ่งที่ทำลงไปแต่ว่าคราวนี้แม่ของเธอก็ไม่เห็นด้วยนะครับและพอถึงเวลาตอนค่ำรายาและผองเพื่อนก็เริ่มทำตามแผนโดยการให้แก๊งเด็กแอบเข้ามาเพื่อส่งจดหมายพร้อมกับสร้อยของซีซูให้กับนามาริจนสักพักนามาริก็ได้จุดพลุเพื่อส่งสัญญาณให้กับรายาทั้งสองก็ได้มาพบกันอีกครั้งนามารินั้นเธอก็ได้นำเศษมณีมาด้วยพวกเขาทั้งสองก็ได้คุยกันเล็กน้อยแล้วนามาริก็ได้ตัดสินใจวางเศษมณีให้กับรายาก่อนที่ซีซูเธอจะเดินเข้ามาแต่แล้วนามาริเธอก็ทำอย่างเช่นเคยนั่นคือการหักหลังรายาเธอได้ยกหน้าไม้ขึ้นเพื่อบังคับให้ซีซูและมณีต้องไปกับเธอรายาก็กำลังจะชักดาบออกมาแต่ว่าซีซูนั้นเธอห้ามเอาไว้พร้อมกับบอกว่าเธอจะจัดการเองซีซูจึงเดินเข้าไปพูดกับนามาริว่าตัวของนามารินั้นไม่อยากทำร้ายใครนามาริเธอก็อยากทำให้โลกนั้นดีขึ้นแต่ว่าตอนนี้เธอยังสับสนรายาก็เห็นว่านามาริเธอกำลังจะเหนี่ยวไกเธอก็ได้ตวัดดาบไปปัดหน้าไม้ออกแต่ทว่าลูกดอกนั้นมันก็ได้ไปปักอยู่ที่ตัวของซีซูทำให้เธอตกหน้าผาไปและเสียชีวิตทันทีหลังจากที่มังกรตัวสุดท้ายเสียชีวิตน้ำที่อยู่บนโลกก็ค่อยๆสลายหายไปพวกปีศาจดูนที่เคยกลัวน้ำตอนนี้มันก็สามารถอาละวาดได้เต็มที่มันก็รีบตรงเข้าไปในเมืองด้วยความหิวกระหายรายาที่มีแต่ความโกรธแค้นเธอก็ตรงมาหานามาริเพื่อปิดชีพเธอพวกเขาทั้งสองเข้าฟาดฟันกันอย่างไม่มีใครยอมใครแต่ว่าคราวนี้นามาริเธอพลาดท่าให้กับรายาทำให้เธอพูดความจริงในใจออกมาว่าเธอไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้และคราวนี้รายาเธอไม่เชื่อนะครับนามาริเธอก็ได้พูดต่อว่ารายานั้นจะไม่เชื่อเธอไม่เป็นไรแต่ว่ามีแต่ซีซูเท่านั้นที่เชื่อนามาริก็บอกให้รายารีบฆ่าเธอซะแต่ว่ารายาก็มีส่วนที่ทำให้ซีซูตายเหมือนกันรายาเธอจึงได้ยั้งมือและเริ่มมีสติขึ้นมารายาก็ได้มองไปรอบตัวเห็นเพื่อนๆกำลังใช้มณีช่วยเหลือคนอื่นทุกคนได้รับความเดือดร้อนก็เพราะเธอรายาจึงปล่อยนามาริไว้และตรงไปช่วยเพื่อนๆส่วนนามาริเธอก็ได้มาช่วยอีกแรงแต่แล้วพื้นที่ที่พวกเขายืนอยู่ก็ได้ถล่มลงไปปีศาจดูนจึงได้ล้อมพวกเขาเอาไว้พวกเขาพยายามใช้มณีป้องกันตัวเองแต่พลังของมณีนั้นก็ใกล้จะหมดเต็มทีและทันใดนั้นรายาก็ได้สะดุดสร้อยของซีซูเธอจึงนึกถึงเรื่องที่ซีซูเล่าให้ฟังทำให้ตอนนี้รายาเริ่มเข้าใจเธอก็ได้ขอร้องให้ทุกคนไว้ใจเธอและมอบมณีพวกนั้นมาเพื่อรวมมณีเป็นหนึ่งเดียวตอนแรกพวกเพื่อนๆก็ไม่ไว้ใจนามารินะครับรายาจึงได้เริ่มก่อนพร้อมกับยื่นมณีให้กับนามาริก่อนที่ร่างของรายาจะกลายเป็นหินทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็ได้ทำตามทำให้พวกเขาทั้งหมดกลายเป็นหินตอนนี้เหลือแค่นามาริคนเดียวตอนแรกเธอก็คิดจะหนีแต่แล้วเธอก็ได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้องนั่นคือการประกอบมณีขึ้นมาใหม่แต่ว่ามันก็สายเกินไปเธอก็ได้กลายเป็นหินไปอีกคนทำให้ตอนนี้ทั่วทั้งโลกไร้ชีวิตแต่แล้วปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้นมณีมันก็ได้เปล่งแสงออกมาอีกครั้ง พลังแสงที่ระเบิดออกมาก็ได้ไล่ฆ่าพวกดุนไปทั้งหมดและลำแสงนี้มันก็ยังได้สร้างฝนขึ้นมาชำระล้างทุกคนที่กลายเป็นหินให้กลับมามีชีวิตเหมือนเดิมทุกคนต่างดีใจที่ทำสำเร็จแล้วสายน้ำก็ได้กลับมาสู่โลกอีกครั้งแต่ว่าครั้งนี้พลังมันยิ่งใหญ่กว่าเดิมมังกรที่เคยกลายเป็นหินก็ได้กลับมามีชีวิตทุกคนต่างอึ้งกับสิ่งที่ได้เห็นเหล่ามังกรก็ได้คืนชีพให้กับซีซูรายาก็ได้ตรงเข้าไปกอดเธอทุกคนก็ได้มาแสดงความยินดีนามาริก็เช่นกันซีซูก็ได้กอดทุกคนเอาไว้หลังจากที่ทุกอย่างสงบลงทุกคนก็ต่างกลับไปหาครอบครัวรายาก็รีบกลับมาหาพ่อเธอวิ่งเข้ามากอดคุณพ่อและร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจแล้วซีซูก็ได้เข้ามาเจอกับพ่อของรายาพร้อมกับบอกว่ารายาทำให้เจ้าเมืองเบญจานั้นภูมิใจหวังว่าเจ้าเมืองคงไม่ว่าถ้าหากว่ารายาจะชวนเพื่อนมาด้วยก่อนที่ทั้งสี่ชนเผ่าจะได้เดินเข้ามาทุกคนก็ได้คำนับไปที่เจ้าเมืองเบญจาและกลับมาปองดองกันเหมือนเดิมพร้อมกับรวมกันเป็นคูมันตราอีกครั้งและหนังก็ได้จบลงหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ